สวัสดีครับ
ถอดเสื้อผ้าด้วย
มื้อนี้สิมาหาปลานะครับมื้อนี้ มายามอ้ายพี่อยู่หนองสองห้องนะครับ
ลงทุนลงทุน
ญ้อนโควิดนะครับได้มาหาหว่านแหมื้อนี้
ลงกัน
จักสิหมานบ่หมานครับ มาเบิ่งเด้อครับ นี่ครับกำลังลงไปครับนี่ครับนี่ เพิ่งเคยหว่านแหตอนที่แรกนะครับอันนี้ หว่านก็บ่เป็นโอ้ย ผู้ใดหว่านเป็นช่วย บอกวิธีแหน่เด้อครับเด้อ สิได้ไปหว่านแล้ว
แต่มึงว่าสิมาเล่นน้ำมึงก็ยังว่าสิมาอยู่
สิแตกบ่น้อหว่านแหเนาะ
มีแต่บักสบายเหรอนำ อันหมูมันขาได้หลายนี่
แนะนำมาได้เด้อครับเด้อผู้ใดหว่านแหเป็น
จังหวะบ้านเนี่ยหรอ
เอ่อ ไก่น้อยครับหว่านแหบ่เป็น เตะตะกร้อก็บ่เก่งหว่านแหก็บ่เป็นอีก โอ้ ชีวิต
โอ้ยนี่แห้งโหดมันมันสิมีพ่อโตหรือปลาอยู่มองนี่เหี้ยไปพุ่น
โอ้ตายตายตาย ไปท้ายชิงลงเลย เก่งแล้วมาเลย เล่นน้ำมาได้เลยมาเนี่ย
บ่ปล่อยแหลงไปเลยเว้ยไปดึงไว้เว้ย
ยิงต่อมา ย่อยเล่นน้ำบ่
บ่บ่ได้เสื้อผ้ามา
ว่าเล่นเด้อ
บ่หวาน
โอ้ยวานมาถือเว้ย เมื่อกี้ไหม
เปล่ามีแต่
มึงงี้เลย
บ่มีตัวบอกโยนไปหม้องหนึงไปหม้องหนึง
ปลาอยู่หมอง
นี่เมื่อแต่ละปลา
ทางกันไปยังดี
ไป คือกันปลา นิ่นครับ
แต่ว่าทางมันลึกกว่าเลย
บ่นี่ปลานิ่นน้อย
อ่อยด้วยนะ
มันจะรุ่นน้อย
จะรุ่นจิ๋วเว้ย โคตรจริงเลยว่ะ รุ่นจิ๋วไหม
ไปขึ้นตัวเดี๋ยวไปเฮ็ดหยัง หวนเบิ่งพ่อว่านมานี่โอ้
โอ้แหปลาไหล หลอดมันกินปลาสวายบ่หลอด
โดดน้ำมา มันเล่นน้ำมันนี่เหรอพวกเนี้ย เจ้าไปตัวมาอีก เอาไปน้ำดอยเจ้า
เอาทำนี่ก็เอารถยังกินได้อยู่ดอก
ต้มแซ่บพอดีแล้วทำไม
ทอดก็แซ่บ เนาะ
กันวันนี้
อันนี้มาใส่ตลอด ปลาอ้วนดี
เปียบเดี๋ยวเราถ่ายรูปไปเปียบตรงนี้
หลอดเอาน้ำอยู่ในรถมาให้มันได้คันไปคุณ
นอนน้ำบักหลอดมือหนึ่งจีเก่ง
ครับเดี๋ยวพ่อมาเนี่ย มื้อนี้ก็ มื้อนี้ไปขอนแก่น
เขาบ่ปิดมันบ่ขอนแก่น
บ่ครับ
พี่น้องก็กินปลาสบายดีจริง
ทางนี้มันเลิกเลย ปลาชุม